อริยสัจ 4 เป็นสมมุติสัจจะหรือปรมัตถ์สัจจะรวมอยู่ในสัพเพธัมมาอนัตตาติหรือไม่ครับ
เป็นทั้งสมมุติและปรมัตถ์ สิ่งที่เป็นสมมุติก็คือเหตุปัจจัยของทุกข์แต่ทุกข์เนี่ย
ครับ
เป็นปรมัตถ์เพราะความทุกข์มีอยู่จริง
อืม
แต่เหตุปัจจัยไม่ได้มีอยู่จริง
ครับ
เพราะเหตุปัจจัยเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา และส่วนที่เป็นสมมุติก็คือทางดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ทุกข์นั้นดับ นั่นแหละคือเรียกว่าปรมัตถ์ ปรมัตถ์เป็นกระบวนการที่จะทำให้ เส้นทางนั้นจะทำให้เกิดกระบวนการดับเย็นได้นั่นแหละเรียกว่าสายแห่งปรมัตถ์
ครับ
ทั้งสรุปแล้วก็คือมหาสติปัฏฐาน อริยสัจสี่มีทั้งสมมุติและก็ปรมัตถ์อยู่ในตัว แล้วก็สมมุติปรมัตถ์มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเข้าใจรู้จักสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงโดยเหตุแห่งทุกข์ปรากฏขึ้นอย่างไรอย่างไร
ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นที่มันเป็นสมมุติก็คือตาเห็นรูปสวยอย่างเงี้ย ความสวยมันไม่มีอยู่จริงก็ถือว่าเป็นสมมุติ
ครับ
แล้วก็ มันมองความสวยว่าเป็นสมมุติแล้วเราติดยึดในสิ่งที่เป็นสมมุติก็เป็นทุกข์ในความสวยนั้นอย่างนี้เป็นต้นนี่เขาเรียกว่าเป็นสมมุติแล้วก็ถ้าไม่ยึดติดล่ะไม่ยึดติดก็กลายเป็นปรมัตถ์ไปในฉับพลัน
อืม
ไม่ยึดติดในรูปที่สวยก็กลายเป็นปรมัตถ์ไปในฉับพลัน งั้นสมมุติปรมัตถ์มันจึงเกิดขึ้นในอริยสัจสี่ตลอดเวลาที่นำมาพิจารณาถึงเหตุปัจจัย
ครับ
จบ